เป็นไงล่ะครับ ไม่คาดคิดใช่ไหมล่ะ โอ้โห โคตรสวย อยากจะเอาหน้าตัวเองขึ้นไปทาบอยู่ข้างบนนะครับ เวลาที่ถ่าย นี่ครับ มีคนอยู่ ซูมซูม เออ ซูมครับ เนี่ยเห็นไหมมันเป็นสีชมพูแล้วก็สวยมากนะครับตอน โอเค สวัสดีครับ ก็ รอบๆนี้ มันคืออะไร ที่ผมมาวันนี้ก็ มหาวิทยาลัย เกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับ พูดชื่อกระตุกกระตักเลยครับ ชื่อยาวมาก ก็ที่นี่หลายๆคนอาจจะรู้นะครับว่า หน้าร้อนแบบนี้เรามาดูอะไรกัน นั่นก็คือ ดอกไม้สีชมพู ที่ทุกคน ก็รู้จัก ก็จะเป็นดอกไม้ที่ออกในหน้าร้อนในสีชมพูนะครับ เอาไกลๆนั่น มองไม่เห็นเลยแสบตา ช่วงตั้งแต่มกราถึงประมาณเมษานะครับ ก็สำหรับปีนี้ผมมาถ่ายตอนนี้ ช่วง ปลายเดือนกุมภานะครับ แต่ว่า มันมีเรื่องเศร้าก็คือ อยากจะบอกเลยครับ ปีนี้ดอกไม้หมดแล้ว ขับรถมา ร้อยกว่ากิโล ไอ้เวรเอ้ย แต่อย่าเพิ่งตกใจไปครับ มันมีอะไรที่มากกว่านั้นที่ ไม่คาดคิด แล้วก็เราได้มาเจอกันวันนี้นะครับ แต่ว่า เราเจอสีชมพูอย่างอื่นครับ ไป
A few moments later.
ผมได้เดินทางมาถึง ทางที่จะข้ามไปแล้วนะ ก็ไอ้คูนงคูน้ำอันนี้ เราจะต้องข้ามไป ฝั่งโน้นนะครับ ก็หลังจากที่ผมกระดูกหักนะครับ ตอนนี้ผมจะต้องกระโดดข้ามน้ำนะครับ แล้วก็ หายแล้ว อันนี้เป็นบทพิสูจน์อย่างหนึ่ง เรามาอยู่ที่ตรงนี้แล้วครับ สิ่งที่ไม่คาดคิดนั่นก็คือ ยืดไม้ก่อน ตึบ โอ้โห อะไรสีชมพูครับเนี่ย โอ้ย มดกัด คุณคุณไหมครับ มันมีด้วยเหรอเนี่ย ผมไม่คิดเลยนะ ว่าจะเจอ อุ้ย ว่าเราจะมาเจอมันที่นี่ ก็จากคำบอกเล่า ของ คนที่ทำงานที่ นี้นะครับ ก็คืออันนี้คือดอกนางพญาเสือโคร่งเฮ้ยจริงเหรอเนี่ย โหสวยมากเลย ได้เห็นแบบ ใกล้ๆแบบ อะไรใกล้ชิดมากเลยตรงนี้ มันมีด้วยเหรอนี่มันเขตเมืองร้อนนะครับ อากาศก็โคตรร้อนเลยตอนนี้ ถึงว่าอันนี้มันจะเป็น ชนบทก็เถอะ แล้วก็ ไม่คิดเลยว่าจะมี ต้นไม้ชนิดนี้อยู่ในภาค กลางอย่างนี้นะครับ หลังจากที่เราพลาดชมพูพันทิพย์นะครับ แต่ว่า เราดันมาเจอ ก็เราดันมาเจอเสือโคร่งครับ มันเดินไปได้ยังไง โอ้โห ดูดิ ดูดิ หน้าผมนะครับ เข้ากันไหมอ่ะ แต่มันสูงไปหน่อยนะครับ ก็ เขาบอกยังมีอีกนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเดินไปดูให้ทั่วนะครับ เพราะว่า
A few moments later.
มาเจออีกต้นหนึ่งแล้วครับ ไหนอะ อ่ะ ดูซะ นี่ครับ ยืดไม้ ยืดไม้ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะครับ ไม่คาดคิดใช่ไหมล่ะ โอ้โห โคตรสวย อยากจะเอาหน้าตัวเองขึ้นไปทาบอยู่ข้างบนนะครับ เวลาที่ถ่าย แต่มันทำไม่ได้ โอ้กล้องนิ่งๆหน่อยดิ กล้องนิ่งไม่ได้ครับ เพราะว่ามือ กล้องไม่ได้อยู่กับมือแล้วตอนนี้ อยู่กับไม้ พยายาม แผนภาพช้าๆนะครับ สวยๆ ถึงผมจะร้อนก็ตามเถอะ แต่เพื่อคน ท่านผู้ชม ผมก็จะมาถ่ายครับ คือต้นมันมีตลอดทางนะครับ ก็แทบตลอดทางที่เดินมาเนี่ย แต่ไม่ได้ออกทุกต้นนะ แล้วก็ต้นมันก็จะเตี้ยๆเนี่ย เนี่ยต้นพวกนี้เนี่ยใช่เลย ใบเนี่ยใช่ ดอกนี่ก็สวยใช่เลยครับ อาจจะสูงไปหน่อย ต้องต่อไม้ ขึ้นไป แล้วก็ขึ้นไปถ่ายเอาหน้าตัวเองเพื่อไปทาบกับต้นไม้ กับดอกไม้อะ ทำได้หรือเปล่า หน้าลอยขึ้นไป ข้างหลังนี่ มันจะมีอะไรอีกเนี่ย เดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นไม่รู้จะเลาะได้หรือเปล่านะครับ ไปก่อน ถ่ายอะไรก็ไม่รู้ วันนี้ตากแดดทั้งวันนะครับ อาจจะทำให้เราดำลงไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นได้ แค่นี้ก็จะไม่ไหวแล้วเพื่อนนะ แขนดิ ยังกับใส่ฮาคิเกาะ ดำปีมาเลย ก็ผมก็มาเจอแล้วครับไอ้ต้นเจ้าปัญหาที่เราตามหานะครับ มันจะมีดอกหรือเปล่า มีเหลืออยู่หน่อยนึงเอง ก็ไม่เยอะนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูครับ แต่ตอนนี้เรามาอยู่กันที่สระน้ำที่อยู่ตรงกลางของมหาลัย ตรงกลางหรือเปล่า ผมก็ไม่ได้วัดครับ เดี๋ยวไปดูดอกไม้ดีกว่า ขี้โม้อยู่ได้ นี่ครับ มาถึงแล้วครับ ชมพูพันทิพย์ครับ ปกติมันจะสวยกว่านี้เยอะนะครับ แล้วก็มีดอกเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวหยิบมาให้ดูครับ โอ้ สกปรกแล้วครับ สีชมพูไหม เพราะว่ามันร่วงมา สองสามวันแล้วมั้ง เออ แต่ว่าดอกยังเหลืออยู่นะครับ แล้วก็มีฝักด้วย คนจะนิยมปลูกกัน ในเขตร้อนหรือไงวะ ภาคอื่นไม่เห็นจะมีเท่าไหร่ นี่ครับ มีปืนกลอยู่ ซูมซูม เออ ซูมครับ นี่เห็นไหม มันเป็นสีชมพูแล้วก็สวยมากนะครับ ตอนเวลาที่มันมีเต็มต้น เยอะแยะ แต่ตอนนี้มันมีน้อยครับ เราต้องปีนขึ้นไปถึงจะได้ดอกที่อยู่เต็มเต็ม จากที่เป็น hot topic ของวันนี้ เรียกว่าตกไปเลยครับ มีดอกแต่ที่พื้นแล้วก็น้อยมาก พลาดไปแล้ว ตรงนั้นมีดอกไม้ด้วย เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันดีกว่า ดูสระน้ำก่อนครับ ไม่มีอะไร ดูอะไรครับ มหัศจรรย์มากเลย ผมเจอแล้ว นี่ไง ชมพูพันทิพย์อะไรเมื่อกี้ ตะเบปูย่า ตรงนี้หรือเปล่าครับที่มีดอกเยอะ เหลือเยอะสุดละ ในบ้านนั้นไม่ใช่ไม่ค่อยจะชมพูแล้วนะครับ ก็บางที่มันก็ไม่ชมพูนะ มันจะออกเป็นสีชมพูแล้วก็เป็นอมอมอมม่วงก็มีนะ ร้อน เจอแล้วครับ ถ้าปกติแล้วมันจะหล่นเต็มพื้นเยอะกว่านี้มาก เดี๋ยวผมอินเสิร์ตภาพไปดูนะครับ เพราะว่าผมเคยถ่ายรูปที่นี่เอาไว้แล้ว แล้วก็คลิปตอนนั้นไม่ได้ถ่าย ตึ๊ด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 มองไกลๆสวยนะครับ แต่ว่ามองใกล้ๆมันไม่ค่อยเห็น เพราะว่าตอนนี้ดอกมันร่วง ไปเยอะแล้ว จริงๆดอกมันจะออกเยอะกว่านี้แหละ แล้วก็ร่วงแบบคือเต็มพื้นในฟิล ด้านล่างของ ใต้ต้นเลยครับ แล้วถ้าต้นไม่ค่อยสูงก็จะ ดูสวยขึ้นอีกเยอะเลย อันนี้เป็น นี่ไงเราดูใต้ต้นมันเห็นไหม ไหนลองซูมได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงเห็นไหม สวยนะครับ แดดอาจจะจ้าไปหน่อย ถ่ายลำต้นทำไม โอเค เอาไปกิน ไม่โดนตัวมันสักทีหรอ ยังไงก็ไม่โดน ก็วันนี้อาจจะเป็น คลิปที่ไม่คาดคิดมาก่อนนะครับ เพราะว่าผมกะจะมาดูชมพูพันทิพย์นี่แหละ เป็นการตามหา ดอกไม้สีชมพูในภาคกลาง แต่ว่าเรามาเจออะไรบ้างล่ะ ที่เป็นสีชมพู ไอ้ดอกนี่เมื่อกี้ แล้วก็ ชมพูพันทิพย์ก็เจอนะครับ แต่ว่ามันน้อยไป อินเสิร์ตภาพแล้วก็ แทบไม่มีนะครับ ทุกคนที่ดูคลิปผมแล้วก็ ลองศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับ ว่าจะมาหรือไม่มาดี แต่ว่าถ้าใครอยากจะดู ดอกนางพญาเสือโคร่ง และ ไม่มีโอกาสไปภาคเหนือ ในปีนี้ เพราะว่าคุณอาจจะติดกับ ปัญหาการงาน ที่บริษัทไม่ไป หรือว่า กลัว ไอ้ โรค โรคไอโคอะไรเนี่ย ก็มาดูที่นี่ได้นะครับ กำแพงแสน สำหรับบ้านผมก็ขับรถมา ไม่ใช่ ที่พักของผมก็ขับรถมาประมาณร้อยกิโลนะครับ ก็มาเรื่อยๆครับ ไม่ได้รีบอะไร แล้วผมก็แวะมาทำธุระด้วยความจริงว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะมาเที่ยวนะครับ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ แต่เรา แวะไปดู นางพญาเสือโคร่งหรือ sakura อีกนิดนึง แล้วค่อย หาที่เที่ยวต่อ เอ้ย ไม่ได้ตั้งใจมาเที่ยวครับ เดี๋ยวก็ตกไป